จะได้ความหวานเนาะ น้ำน้ำในต้นหอมออกมา หวาน หวานแล้วอร่อย ร้อน อื้อหือ นี่นะ สุดยอดมาก สวัสดีจ้า วันนี้หญิงจะผัดเต้าหู้ มีเต้าหู้อยู่ก้อนนึง แล้วก็มีต้นหอม ต้นลีกส์ ต้นลีกส์ก็คือต้นหอมต้นใหญ่ๆ อร่อยนะ ต้นหอมเนี้ย คือจะมีรสชาติหวานๆกรอบๆอร่อย เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าเครื่องปรุงที่ที่จุ๋มจิ๋มจะทำผัดเต้าหู้วันนี้มีอะไรบ้าง ไม่เหมือนใครแน่นอนของจุ๋มจิ๋มอะมาดูกันเลยจ้ะ วัตถุดิบผัดเต้าหู้ของจุ๋มจิ๋มก็คือขาดไม่ได้เลยคือเต้าหู้ เต้าหู้เป็นก้อนๆเนี่ยจุ๋มจิ๋มก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็คือมีพริกหยวกด้วย ใส่พริกหยวกเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความอร่อย อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยก็คือต้นหอม ต้นหอมยักษ์ ต้นใหญ่ๆเลยนะ ต้นลีกส์กลิ่นเวลาเรากินน่ะ เรากินแบบเรากินดิบๆแบบนี้นะ จะกรอบๆจะกรอบๆแล้วกลิ่นก็คือกลิ่นหอมเลย หวานๆนิดๆ แต่จะไม่ไม่รุนแรงไม่ฉุนเหมือนเหมือนหอมนะ เหมือนหอมที่เรากินน่ะ แล้ววัตถุดิบที่เครื่องปรุงที่ที่จิ๋มจะใช้นะ คือมีเต้าเจี้ยวด้วย เต้าเจี้ยวกวดแบบเนี้ย แล้วก็มาแบ่งประมาณสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันรำข้าวสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชา เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้ทั่วกระทะเลย แล้วเราก็จะใส่ เต้าหู้ลงไป พัดให้เหลืองๆสักหน่อย เราจะให้เต้าหู้เหลืองสักนิดนึง ขนาบกระทะไว้ให้ เราลองมากลับด้านเต้าหู้กันซิว่าเหลืองหรือยัง อืมก็เหลืองแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับด้านให้เต้าหู้เหลืองอีกสักรอบนึงอีกสักด้านนึง เหลืองประมาณนี้นี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วเนี่ย ถ้าเหลืองแบบนี้นะเราจะใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วเราจะใส่น้ำร้อนลงไปด้วยเนาะ ใส่น้ำร้อนลงไปสักหน่อย แล้วก็ปิดฝาไว้ให้พัก ต้นหอมของเราสุก เรามาดูซิว่าต้นหอมของเราสุกยัง ประมาณนี้ก็สุกแล้วเนาะเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยลงไปด้วย ทีนี้เราก็จะมา ผสมให้คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติอีกทีนึง กลิ่นหอมมากเลย หอมเต้าเจี้ยว เราจะไม่ให้รสชาติ จัดจ้านมากนะเพราะว่าเราจะกินแบบนี้ไงเราจะไม่ได้กินกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูหน่อย เราชิมรสชาติสิ ชิมทุกอย่างเลยทั้งเต้าหู้ด้วยทั้งต้นหอมด้วย อืม อืม กรอบมาก อืม อร่อยรสชาติพอดีเลย พอดีเลยเนาะเราก็ใส่พริกหยวกลงไป แล้วเราก็ปิดไฟเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ พริกหยวกของเราสุก เรียบร้อย ผัดเต้าหู้ของเราก็เรียบร้อย มา เรามาชิมกันเนาะ ว่าผัดเต้าหู้ของเรารสชาติจะเป็นยังไง นี่เลยผัดเต้าหู้ของเรา อืม น่ากินไหมอ่ะ นี่ สุดยอดมาก เท่านี้ก่อน เราจะไม่กินกับข้าวนะ เราจะกินแบบนี้เลย มาค่ะ มาชิมผัดเต้าหู้ใส่ต้นหอมยักษ์ ชิมเต้าหู้ก่อน เพราะว่าเราชอบกินเต้าหู้มากเลยเนาะ ร้อน อือหือ หนึบ เต้าหู้มีความหนึบ ไม่เละ เต้าหู้ไม่เละ อืมมาชิมต้นหอมด้วย อืม จะได้ความหวานเนาะ น้ำน้ำในต้นหอมออกมา หวาน หวานแล้วอร่อย ร้อน อือหือ นี่นะ สุดยอดมาก อือหือ อร่อย เราไม่ต้องปรุงอะไรมากเลย เราปรุงแค่ เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเราก็อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่า น้ำที่ออกในต้นหอมจากต้นหอมมาเนี่ย หวานด้วยนะ ความเค็มที่ได้จากเต้าเจี้ยว ความหวานที่ได้จากน้ำของต้นหอมออกมา มาผสมกันลงตัวมาก อร่อยมาก เมนูนี้นะ ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้ แต่ว่าคือตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วเนาะ ตอนมืดแล้ว จึงก็เลยไม่ไม่กินข้าว กินอันนี้เลย กินแบบนี้เลย อ่า มีประโยชน์ด้วยนะ คือดูดูแล้วคือก็เกือบจะครบห้าหมู่เลยนะ เราได้โปรตีนจาก เต้าหู้เนาะ แล้วเราก็ได้กากใยจากต้นหอม เกลือแร่วิตามินเกลือแร่อะไรจากเนี่ยพริกหยวก อร่อยอ่ะ ถ้าได้ถ้าได้ถ้าถ้าเกิดกินตอนกลางวันอะไรเงี้ย ได้ข้าวสวยร้อนๆนี่ก็เหมาะเลยนะอืม อร่อย อร่อยทุกเมนู ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมมันจนถึงสุดท้ายนี่เลยจนถึงท้ายๆคลิป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆแนะนำนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่า ที่น่าท่านน่าทำมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย อร่อยด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าจริงๆจะทำอะไรเมนูอะไร แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชม มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ